สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 3-9 เมษายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมเกี่ยวกับความอึดอดทนนะคะ การค่อยๆฝึกฝน ค่อยๆพัฒนานะคะ ทีละนิดหรือว่าทีละขั้นตอนนะคะ ก็จะนำไปสู่ เป้าหมายนะคะ ที่ชาวมังกรวางไว้อย่างมั่นคงนะคะ เรื่องของการงานช่วงนี้นะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ดีนะคะ เป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการพัฒนาทักษะใหม่ๆนะคะ การเรียนรู้หรือว่าค่อยๆฝึกฝน ฝึกฝีมือนะคะ การเสริมทักษะ การลงเรียนเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอ่านหนังสือเพิ่ม ออกไปหาแรงบันดาลใจเพิ่มนะคะ แบบนั้นก็ได้ท้ายที่สุดนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแผนหรือเป้าหมายที่ชาวมังกรวางไว้นะคะ เรื่องของการเงินสัปดาห์นี้ถือว่าไม่ขัดสนนะคะ มีการบริหารจัดการที่ดี ก็มักจะมีเงินใช้นะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือจากคนในครอบครัว คนรักเพื่อนฝูง หรือคนที่คุณสนิทสนมนะคะ สัปดาห์นี้ก็ สามารถช่วยเหลือชาวมังกรได้อย่างดี บางรายก็จะมีการทำงานเพิ่มเติมนะคะ มีความขยันในด้านอื่นๆเพิ่มก็จะได้รับเงินหรือค่าคอมมิชชั่น ค่านายหน้าต่างๆเข้ามา เรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับความเครียดจากการทำงานบ้างนะคะ ต้องหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ หรือว่าหลีกหนี ความวุ่นวายนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ ไปท่องเที่ยวหรือว่าออกนอกบ้านบ้างนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยในสัปดาห์นี้ คนโสดนะคะ เป็นไปได้ที่ตกหลุมรักใครอยู่นะคะ หรือว่าหวนนึกถึงใครบางคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็เหมาะกับการค่อยๆพัฒนาเรียนรู้กันไปนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ความรักมีความเข้าใจนะคะ เอ็นดูกันเป็นอย่างดี ต่างฝ่ายก็ต่างเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะคะ บางคู่ก็จะมีเรื่องโชคลาภเรื่องของข่าวด้านการเงินร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ